น้ำเกลือไปเอาเกลือมาเนี่ยล่ะไปเกลือมาถุงหนึ่งเด้อบอกอยู่หน้าบ้าน เอาเกลือให้แน่ถุงหนึงวางสิ ไปบอกจุนเอาเกลือให้ลาไป จุนเอาเกลือมาถุงหนึงวางสิ เอามาใส่น้ำให้มันกิน
พากันเรียนอยู่นี่หมดทุกคนเลยเหรอว่า แต่ว่าไอ้เผลอข้าวหนึ่งอะว่า
ว่างั้นเขาเห็นมันนอนมันก็สินอนเจ็บท้องนั่นล่ะ
โอ้
แต่ว่าคนหันสิบ่สังเกตว่ามัน
แข็งไม่อยู่แล้วว่า
อ้าตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ
นี่ เสื่องตัวแบบนี้ดีกว่าแบบว่าเอาบักโน่เสื่องโมนี่มันตัวโน่ดีกว่าบัก
ลุงว่าสิปล่อยออกอยู่
ปล่อยตัวใด
ปล่อยพวกฮีโร่นี่
โอ้ มันให้ลูก
เพราะว่าเพิ่นว่ามันนั่นเล่มันบ่ใครอั่น
เรียกว่าเป็นราคา แม่นบ่เด็กง่วหนังง่วสิ้นตัว
แต่ว่าป้าว่าให้มันผสมเอาซะก่อนป้าว่าจั่งซี้ผสมเอาลูกมันซะก่อน
มันเป็นน้ำช่วงซื้อๆมันเฮ็ดเนี่ยมูล มันเป็นน้ำช่วงในต่อไปนี่มีแต่งัวเลี้ยได้สิได้ขาย มันบ่นั่นประเด็นนี้เลย
แต่ว่าออกมามีแต่โตบักกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลยเด้
ก็นั่นล่ะเนื้อ งัวสิ้นงัวหนังนี่เขาชอบเล่นะ งัวตลาด
บัดนี้เลยม่วน มาเมืองก็ว่ามันบ่ไปราคามันบ่ดีส่ำ
บ่จะไปเสียผมว่างัวเล่น่ะราคาดี
มันบัดนี้ ลุงว่ามันโตผู้มันหลายโตว่าสิปล่อยออกบอกกันฮีโร่ก็บอกกัน
เสียดายบักเล่นี่มัน
แต่ว่ามันเป็นนั่นเล่ร้อยเนาะเล่แท้เนาะ
เล่แท้นี่มัน
เล่
ให้ลูกดีเนี่ยมึงที่ละหนังสิ้นหนังมันต่างกันกับมัน
โตใหญ่คักว่าเนาะยาวขุหลูโอ้ย แต่โตแม่เลยว่านางไอนางไอผาแดงนางไอ
แม่นนั่น มันก็สิ้นเขาขายสิ้นกันเนาะ เขาบ่ขายดอกความงามเขาขายเนื้อ ตัวถึก
แต่ว่าถ้าผสมถ้าลูกมันออกมาเป็นเล่ผสมจั่งซี้ผสมกับบามันบัดนี้บักงามเลยบัดนี้
ก็นี่แหละขนาดนี่ขนาดแม่มันผสมพันธุ์ผสมแท้ๆมันยัง ให้ลูกเป็นเล่เนาะ คันแม่น แม่มันยีๆซะแล้วนี่ใส่เข้าไปตำเข้าไปนี่สิ้นหนังนี่มาหมดเลยเนี่ย
หาลูกลูกหลาลูกเอ้ยอยากลุกและบัดนี้จังได้จังหลากออกบ่มีคนเบิ่ง
นี่ครับลูก
โอ้ยตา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 ยหัวซักหัวซักหัวซัก เออ
ทักที่นี่ขอดให้มันบ่นี่ไอ้
ฮะ บ่บ่
บ่สะดือนี่ไหม
บ่ปล่อยเลย
ปล่อยได้บ่
ให้มันเลียเอง
บ่ได้มัด
ตะกี้มัดไปที่มันเป็นน้ำที่ว่าตกค้างมันบ่ไหลออกไหม มันบวม ปล่อยมันแห้งเองเด้อ
ลงไปแล้ว
โอ้คือสิเก่งแต่ว่าเอ้อโอ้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 คานไปเลยบาดนี้
แข็งไว้อยู่ดอก
นี่ล่ะเอ้ย คำคูณคำคูณเด้อ <laughs> หน้าแหม
แข็งไว้อยู่
มันสิใหญ่บักคักเลยเด้นี่กล้ามเนื้อมัน
ใหญ่
ขามันกล้ามขามัน
ขนาดแม่มันก็ยังซ้ำนี่เนาะ
อันนี้ลูกแรกมันผสมกับบราห์มันนี่
มันขนาดมันให้ลูกดีจริงอยู่แต่ว่า ผมว่าเล่นี่ ตลาดที่ต้องการก็มันว่ะ หนังเนื้อหนังอะนะ แต่ว่ามันก็